สวัสดีครับติดตามการรายงานสรุปข่าว ห้าข่าวมาแรงรอบสัปดาห์กันอีกแล้วนะครับ เริ่มต้นกันที่กานต์ ทศนะ แจงผมไม่คิดจะเกาะพระดัง ดังแรงสำหรับกานต์ ทศนะเจ้าของซิงเกิลคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวยล่าสุดยอดวิวพุ่ง สามสิบ กว่าล้านวิวแต่กลายเป็นประเด็นมีประเด็นดราม่าจากบางเม้นหาว่าการทัศนะทำไมต้องร้องให้ต่อหน้าพระตอนร้องเพลงรวมถึงประเด็นไปเกาะพระเกจิบางรูปดังหรือไม่การต้องโพสต์ชี้แจงว่าจากใจของผมผมเคยชี้แจงเรื่องนี้ไปหลายครั้งแล้วผมเองไม่มีเจตนาจะร้องให้ต่อหน้าพระแต่อย่างใดหากมีการกระทำใดที่ไม่เหมาะสมผมต้องขอโทษทุกคนไว้ที่นี้นะครับแต่ด้วยที่ชีวิตผมผ่านอะไรมามากมายผมไม่ได้ร้องไห้ให้ใครแต่อย่างใดผมร้องไห้เพราะผมคิดตามเนื้อเพลงและช่วงชีวิตที่ผ่านมามันลำบากเหลือเกินจนวันนี้ผมเหมือนได้ชีวิตใหม่จากคาถาขุนแผนอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อกวยและความเมตตาจากแฟนเพลงน้ำตาผมจึงไหลออกมาและผมไม่เคยมีความคิดที่จะเกาะพระดังอย่างที่หลายคนกล่าวหาผมเข้าวัดเพราะอยากจะทำบุญให้เยอะๆผมเองก็แค่เด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่ทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวน้อมรับทุกคำคอมเมนต์นะครับฮักทุกคนเสมอ บอยศิริชัยฮอตข้ามปีงานรุมไม่มีว่างฮอตทะลุไม่มีแผ่วจริงๆต้องยกให้บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยคู่หวานฟินเวอร์แอนอรดีที่ราศีพุ่งเป็นซุปตาพระเอกหมอลำแห่งยุคตัวจริงคิวงานรุมสารพัดแต่ต้องเลือกรับให้เหมาะสมกับเวลาที่เดินสายพาชาวคณะโชว์คอนเสิร์ตหมอลำทั้งภาคกลางอีสานตะวันออกและกรุงเทพเอียดทุกวัน เอฟ ซี สายหมอลำแน่นทุกงานล่าสุดบอยศิริชัยโพสต์เฟซอ่านแล้วอึ้งทึ่งมากๆระบุว่าคิวงานจองข้ามปีตอนนี้รวมหนึ่งร้อยสี่สิบสองงานบางเดือนคิวเต็มแล้วไม่เท่านั้นยังบอกสื่อผ่านรายการทีวีดังว่าหากนับเฉพาะคิวงานที่เจ้าภาพจองช่วงเทศกาลต่างๆอาทิปีใหม่สงกรานต์ลอยกระทงตอนนี้ยาวไปถึงสิบปีแล้วนันอนันต์โชว์ความสามารถทำห้องอัดเองนันอนันต์อาศัยไพรพนาล่าสุดทำห้องบันทึกเสียงภายในบ้านที่จังหวัดตากประเดิมด้วยการ cover เพลงคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวยของกานต์ ทศนะออกมาให้แม่ๆแฟนเพลงได้ติดตามฟังกันหลายคนที่ได้ฟังบอกว่านันอนันต์เก่งมากที่โชว์ฝีไม้ลายมือในการอัดเพลงเองซะเลยถือว่าเป็นศิลปินนักร้องลูกทุ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างมากไม่ว่าจะขยับตัวก็เป็นข่าวตลอดและที่ทำให้แม่ๆได้ชื่นใจก่อนหน้านี้ก็คือการเผยภาพทำเรื่องจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีนั่นเอง ไรอัลกาจบัณฑิต ซุ่มเข้าห้องอัดเพลงรักเก่าข้างกองฟาง ที่ห้องบันทึกเสียงเมธีเนตรทิพย์ข้าวน้ำดีสตูดิโอ ย่านนนทบุรี ได้เผยภาพนักร้องขวัญใจมหาชนไรอัลกาจบัณฑิต ศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ด ซุ่มเข้าห้องอัดเพลงใหม่ป้ายแดงกับเพลงรักเก่าข้างกองฟาง เพลงแรกในชีวิตของหนุ่มไรอัล หลังจากที่แข่งขันรายการไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคมาเป็นเวลานาน ครองแชมป์กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ สมัย โดย เฟซบุ๊ก เมธีเนตรทิพย์ได้โพสต์ภาพไรอัลพร้อมข้อความระบุว่า ฝากติดตามสี่เพลงใหม่ ขอบคุณยุ้งข้าวครับ หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ถามว่าไรอัลไปอัดเพลงหรอ เมธีเนตรทิพย์ตอบว่า ครับ รอติดตามนะครับ ทำเพลงใหม่ครับ เรียกว่าการเข้าห้องอัดเพลงแรกของไรอัลครั้งนี้ แม่แม่แฟนคลับต่างพากันรอติดตามใจจดใจจ่อ รอผลงานเพลงที่จะปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกัน ซึ่งการเข้าห้องอัดครั้งนี้ก็มีหม่อมจกมก ผู้บริหารค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดดูแลการผลิตอีกด้วย ปิยฉัตรแบ่งขนมที่ เอฟ ซี ส่งมาให้ มอบส่งต่อให้เด็กๆ แม้จะยังไม่มีผลงานเพลงใหม่แต่ปิยฉัตรจันทแสง ที่ตอนนี้ฝึกสอนนักเรียนที่โรงเรียน วัดไตรรัตนารามเขตบางเขนกรุงเทพ ก็เรตติ้งไม่มีแผ่ว เพราะความน่ารักเรียบง่ายใสซื่อ และยังไลฟ์สดร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังกันบ่อยๆด้วย ทำให้แฟนๆส่งของฝากไปให้เธอต่อเนื่องเยอะมากๆ ล่าสุดได้ทั้งขนมครีมเสื้อ และอีกหลายอย่าง เธอโพสต์ว่าวันนี้ขอบคุณของฝากมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมของใช้ครีมเสื้อ จะแบ่งเด็กนักเรียนให้กินด้วยนะคะ ขอบคุณคนให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกับหนูมาตลอด ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันไปไหน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณคนแปลกหน้าที่คอย support ทุกอย่างให้หนู ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอให้ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ ปิยฉัตรจะไม่ลืมบุญคุณเลยค่ะ นี่คือการสรุปห้าข่าวมาแรงในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์หน้าจะมีข่าวอะไรกันบ้าง รอติดตามกันได้ที่นี่ลูกทุ่งครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ